รู้เหรอว่าฟิลิปปินส์หนีกลับไม่รู้เหรอผมนึกว่ารู้แล้วนะ ไม่เจอเลยประกาศ top 20 เสร็จข้างหลังเวทีก็สงครามเลยสงครามจากเขาคนเดียวเพื่อนฝูงก็วิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิงกลัวกันหมด
ก็ไม่ควรตกอ่ะยังไงก็ไม่น่าตกอ่ะเป็นฉันฉันก็กลับอ่ะอาจจะไม่เป็นน้องเต๋าน้องเป็นเต๋าเต๋าก็กลับนะพี่แต่พูดตรงๆนะเสียเวลา
หูยมีประเด็นร้อนมาให้แฟนนางงามนะคะถกกันตลอดค่ะจากกรณีดราม่าของณวัฒน์ อิสรไกรศีลบอสใหญ่แห่งมิสแกรนด์นะคะที่แฉลากไส้พฤติกรรมนิกกี้เดบูล่า Miss Grand Philippines 2023 ค่ะนางแบบสาวลูกครึ่งฟิลิปปินส์บราซิลวัย 19 ปี ที่หนีกลับหลังไม่เข้ารอบ TOP 20 นะคะ แถมเบื้องหลังเนี่ยยังวีนเหวี่ยงเตือนก็ไม่ฟังทำให้หลังเวทีเนี่ยมีปัญหา ซึ่งบอสณวัฒน์ค่ะอุตส่าห์จะไม่พูดเพราะไม่อยากมีปัญหา แต่ตอนไลฟ์สดขายของทีไรนะคะ แฟนนางงามฝั่งฟิลิปปินส์เนี่ยก็เข้ามาป่วนตลอดจนทนไม่ไหวต้องออกมาพูดแบบจัดหนักจัดเต็มค่ะ
รู้เหรอว่าฟิลิปปินส์หนีกลับไม่รู้เหรอ ผมนึกว่ารู้แล้วนะ เหมือนหนีกลับเหมือนฮ่องกงเลย จำได้ไหมฮ่องกงอ่ะตกรอบแรกเก็บของแล้วก็หนีกลับ นี่ก็หนีกลับไม่เจออีกเลยครับไม่เจออีกเลย ไม่เจออีกเลยแม้กระทั่งที่โรงแรมก็ไม่เจอ ไม่เจอเลย ประกาศ top 20 เสร็จ ข้างหลังเวทีก็สงครามเลยอะ สงครามจากเขาคนเดียวเพื่อนฝูงก็วิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิงกลัวกันหมด ทุกคนต้องรับผิดชอบตัวเองในการโชว์ต่อไปชุดว่ายน้ำใช่ไหม คนตกรอบต้องขึ้นไปเต้นโชว์ด้วยแล้วคนเข้ารอบเดินเดี่ยวอะไรเงี้ย ประคับประคองเท่าไหร่ก็ไม่รอด แถมจะทำให้วุ่นวายก็กลับไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ ห้ามก็ไม่ให้ห้ามอะไรก็ไม่ฟังวากอย่างเดียว ที่สำคัญที่สุด ND กับทีมงานวิ่งเข้ามาสมทบแล้วทำอย่างแล้วหอบกันไปด้วย นี่แหละครับไปอธิบายพวกมันฟังด้วย ทุกคนมีเหตุผลหมดทำไมใครได้ที่นั้นได้ที่นี้หรือไม่ชนะคุณคิดว่าคนที่คุณเห็น ข้างหลังเขาจะต้องให้พูดไหมว่าคือ มันได้หรือมันไม่ได้มันพูดไม่ได้ บางอย่างมันไม่อยากพูดแต่กรณีผมพูดนะ แล้วกรณีนี้ผมพูดผมไม่แคร์ เพราะว่าเราลงทุนไปเราไม่ได้อะไรจากน้องเลยโชว์ก็ไม่ขึ้นมาโชว์เป็นหลุมไป ก็เลยต้องชิดคนเข้าไป มองทันไหมล่ะถ้าสิ่งที่ผมพูดผิดสักคำหนึ่งอ่ะ มายึดบริษัทผม ผมเป็นคนทำงานผมมีเหตุผลหมดแหละครับ อยู่ที่อยากอธิบายไม่อธิบายแต่เคสนี้ผมขออธิบายนะผมกะว่าจะอธิบายเอ้ยเคสนี้ไม่รู้กันจริงๆเหรอครับ มันไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับ ในฮอเขาก็รู้กันนะครับ PD คนอื่นเขาก็รู้กันเขาก็ตกใจกันอยู่นะ มันไม่รั่วเลยมันไม่หลุดออกไปแล้วครับ วันนี้คุณเทเลซ่าก็ปรึกษาผมว่าจะยังไง ทำไม ND ทำแบบนี้ นั่งเครื่องกลับมาด้วยกัน ที่ผมพูดคือความจริงเอางี้ดีกว่ากล้าท้าทุกคนไปดูย้อนหลังไป ตั้งแต่ประกาศ20คนเสร็จแล้วใครยังเห็นนางงามฟิลิปปินส์อยู่บนเวทีในเบรกต่อไปถ้าใครเห็น ไปหยุดภาพมาผมให้100 ล้านบาท จริงๆต้องอยู่ใช่ไหมฮะซีนรวมซีนทุกอย่างต้องอยู่ คนไม่มีใจ คนไม่มีเพื่อน แล้วเขาก็ไม่เชียร์ใครด้วยเขาไม่อยู่ support เพื่อนใดๆทั้งสิ้น ใจร้าย มันไม่ใช่ว่าไม่มีสปิริตอย่างเดียวด้วยมันทำให้ หลังเวทีวุ่นวายหมด เข้าใจไหมว่าตำแหน่ง blocking มันจะเขยื้อนนิดๆแล้วก็ทำให้เสียงโหวกเวกแล้วก็แบบกรีดกราดวีดบึ้ม แล้วคนก็เวลาเราเบรกจำนวนจำกัดทุกคนก็ต้องรับผิดชอบตัวเองเปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำใช่ไหมจากชุด Opening Dance แล้วก็ไม่รู้อะไรเกิดขึ้นอีลุงตุงนางวีดวีดว่ายกระตู้ฮูกันไปหมด ทีมงานขอความสงบก็ไม่ยอม ขอความร่วมมือก็ไม่ยอมไงก็ไม่ยอม เขาก็อ้างเป็นสิทธิ์ของเขาเขาไม่เคยรู้สึกว่ามันเป็นสิทธิ์ของคนอื่น ก็คุณมาที่นี่คุณก็ต้องเคารพสิทธิ์ของคนอื่น เพราะว่าเราดูแลคุณคุณก็ต้องทำงาน ใช่ไหม แต่ว่า เขาก็จะอ้างว่าห้ามเขาไม่ได้อ่ะเห็นไหม อย่างเงี้ยคนเห็นแก่ตัวจบ
ซึ่งจากเรื่องนี้เองนะคะทางด้านเต๋าทีวีพูลค่ะก็ได้ออกมาอ่านข่าวแล้วก็วิเคราะห์ผ่านช่อง Big Bear Channel นะคะซึ่งได้ฟาดแรงที่ว่าพี่วัดแกไปฟาดฟิลิปปินส์อีกแล้วบางทีต้องสะกิดแกอย่าไปฟาดเขาเยอะสงสารเขานะจริงๆเนี่ยเขาก็เข้าได้นะหนูก็พูดตามหลักนะฟิลิปปินส์เนี่ยไม่ได้ขี้เหร่นะพูดตรงๆนะถึงหลังบ้านเนี่ยหนูจะไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่รูปร่างแบบนี้มันสวยกว่าทุกประเทศที่พี่เอาเข้าไปนะคะพูดเลยอย่างบางประเทศเนี่ยหัวล้านพี่เอาเข้าไป2คนอย่างเงี้ยพี่เอาเข้าไปทำอะไรตั้ง2คนคนเดียวก็พอแล้วเนี่ยเขาไม่ควรตกเอาอะไรมาตกโครงสร้างเขาก็สวยหนูก็ไม่เข้าใจว่าเขาตกได้ยังไงขาเขาก็ไม่ได้โกงนะไอ้ที่เขาบอกว่าไม่เชียร์ใครเนี่ยก็แปลว่าเขาเชียร์ตัวเองคือจริงๆเขาควรจะเข้านะพี่วัดให้พูดกันแบบตรงๆเนาะจะนิสัยดีหรือไม่ดียังไงก็ให้เขาเข้าเพราะมันก็มีอยู่ไม่กี่คนที่ไม่ควรเข้ามาก็เขาไม่ควรตกอะพูดง่ายๆเขาไม่ควรตกโครงสร้างเขาเป็นนางงามหุ่นเขาเป็น beauty queen นะคะใจไม่ใจเนี่ยพี่วัดก็เคยเลือกคนมาแล้วไม่ใช่หรอเวียดนามที่บอกใจแล้วใจอีกแต่สุดท้ายก็ unfollow กันไปน้องเทียนก่อนที่เต๋าทีวีพูลนะคะจะพูดทิ้งท้ายว่าเป็นฉันฉันก็กลับพูดตรงๆนะเสียเวลา จากคำวิเคราะห์ที่ตรงไปตรงมาของเต๋าทีวีพูลนะคะก็ทำเอาแฟนนางงามบางกลุ่มเนี่ยไม่พอใจหนักมากนะคะเข้ามาติงยับค่ะไม่ว่าจะเป็นเขาไม่เอาเขาดัดนิสัยปัดตุ๊บไปเลยสวยแต่รูปจูบไม่หอมร่วมงานยากมั่นแต่ไม่เอาอะไรเลยกับกองไม่มีใจก็ไม่ควรลงแกนตั้งแต่ที่บ้านแล้วถ้าแม่หลุดสัมภาษณ์มาแค่มาลองเขาก็ปัดค่ะเลือกคนผิดมาเต๋านางจะมองแค่นางงามสวยเท่านั้นแต่นิสัยหลังบ้านไม่มองเธอไม่ใช่คนในองค์กรไม่ได้อยู่เบื้องหลังจะรู้ได้ยังไงเป็นเต๋าเต๋าก็กลับเพราะมันเป็นแนวคิดของคนที่ไม่ดีไม่มีสปิริตไงพี่เต๋าเป็นคนแบบนั้นคุณไม่ใช่คนในกองเวทีเขาคุณรู้ส่วนที่เอาผิวสีเข้ามา2คนถึงหัวเขาจะล้านเขาก็คือคนแล้วพี่หลำมีอะไรดีในชีวิตคุณลุงอยากแต่งหญิงแต่ไม่มีวาสนาเราไม่ใช่คนในกองเราไม่รู้หรอกว่าน้องมีพฤติกรรมใดๆที่เวเขาไม่เอาไม่เอาขนาดที่ปัดตุ๊บไม่เข้า20คนคงเรื่องใหญ่แหละแล้วการที่น้องหนีกองมันเป็นประวัติที่ไม่ดีเวไหนๆเขาก็ไม่เอาถ้าน้องคิดสักนิดว่าอายุน้อยตุ๊บเวนี้อยู่ให้จบพัฒนาตัวแล้วกลับมาใหม่กับเวอื่นๆก็ยังได้และอีกหนึ่งข้อความนะคะที่บอกว่าเทียนเขาทำเงินแต่ปิ่นไม่โหวตไม่มีอะไรเลยจะเอาไปเทียบกับเทียนเนี่ยไม่ได้ก็เรียกได้ว่าเรื่องนี้นะคะท่าทางจะไม่จบง่ายๆแล้วล่ะค่ะแล้วคุณผู้ชมล่ะคะคิดว่ายังไงกันบ้างคิดเหมือนกับพี่เต๋าทีวีพูลไหมลองเข้ามาพูดคุยใต้คลิปกันได้นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ